คุณเคยได้ยินเรื่องราวของหญิงสาวที่หลงรักกับต้นตะเคียนไหม ตำนานความรักที่เต็มไปด้วยการไถ่รถ และการแก้แค้นที่ไม่เคยจบสิ้น คืนหนึ่งในคืนฝนตกหนักเสียงกรีดร้องจากป่าอันมืดมิดดังงอขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น คุณจะไม่มีทางคาดคิดการกลับมาของนวลจันทร์คืออะไร ร่วมค้นหาคำตอบในเรื่องนี้ที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน จนกว่าจะถึงเวลาที่มันจะเปิดเผย ค่ำคืนหนึ่ง ในหมู่บ้านห่างไกลผู้คน ต้นตะเคียนสูงใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางลานโล่ง กิ่งก้านของมันไหวเบาๆแม้ไร้สายลม กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นหอมหวานประหลาดโชยมาแต่จมูก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในอากาศเย็นเยียบ นักศึกษากลุ่มหนึ่งเดินทางมาที่นี่เพื่อลองของ พวกเขาเชื่อว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีวิญญาณหญิงสาวสิงสถิต สาวสวยนามว่านวลจันทร์ผู้เสียชีวิตอย่างทรมานใต้ต้นไม้นี้เมื่อ100 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มชื่อเม เธอสวมเสื้อยืดบางเบากับกางเกงขาสั้น ผิวขาวสะท้อนแสงจันทร์ดูโดดเด่นท่ามกลางความมืด เมหัวเราะเบาๆท้าทายอาถรรพ์ เธอเดินเข้าไปลูบเปลือกไม้แห้งกรังด้วยปลายนิ้วช้า ฮ่าฮะ ผิวสัมผัสของมันเย็นเฉียบผิดธรรมชาติ ทันใดนั้น เงามืดรูปร่างเหมือนผู้หญิงปรากฏขึ้นด้านหลังเธออย่างไร้เสียง เส้นผมยาวสยายปกคลุมใบหน้าซีดเผือด กลิ่นดอกไม้เน่าเปื่อยยออบอวลไปทั่ว ทุกคนในกลุ่มหันขวับไปพร้อมกัน แต่อากาศเบื้องหน้า ว่างเปล่า มีเพียงเมที่ยืนแข็งทื่อใบหน้าซีดเผือดราวกับเลือดไหลออกหมดตัว เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธอ เสียงหวานเย็นจนขนลุก สวยนักเอามาเป็นของข้าเถิด มือเย็นเฉียบไหลลงมาตามต้นคอของเม เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด จู่ๆร่างของเมก็ลอยขึ้นจากพื้นอย่างช้า ฮ่าฮะ ขาของเธอแก่ว่งอย่างไร้เรี่ยวแรง ตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เพื่อนๆส่งเสียงกรีดร้อง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย พวกเขาทำได้เพียงมองดูร่างของเมลอยสูงขึ้นไปเรื่อย ฮ่าฮะ เลือดสีดำหยดติ๋งจากปลายนิ้วของเธอลงสู่พื้นดิน กลิ่นเหม็นคาวปกคลุมลานโล่งราวกับนรกเปิดประตูต้อนรับ เมื่อร่างของเมหยุดกลางอากาศ เสียงหัวเราะแผ่วๆดังออกมาจากปากของเธอ แต่แววตาที่มองลงมาไม่ใช่เมอีกต่อไป นั่นคือดวงตาของวิญญาณที่หิวกระหาย นวลจันทร์กลับมาแล้ว และเธอต้องการมากกว่านี้ เสียงฝีเท้าเปียกชื้นดังก้องในลานกว้าง เพื่อนคนหนึ่งพยายามวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงด้วยเถาวัลย์ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน เส้นเถาวัลย์เย็นเฉียบไต่ขึ้นตามข้อเท้ารัดแน่นจนเลือดซึมออกมา เขาล้มลงใบหน้ากระแทกดินเปียกเหนียว ในความมืดมีดวงตาหลายคู่ลอยอยู่รอบตัวพวกเขา แต่ละคู่ตาแดงฉานส่องประกายในเงาสลัว เมลอยลงมาอย่างช้า ฮ่าฮะ เท้าเปลือยเปล่าของเธอแตะพื้น เล็บมือที่ยาวผิดธรรมชาติขูดพื้นดินจนเกิดเสียงเสียดหู รอยยิ้มกว้างของเธอเผยให้เห็นฟันแหลมคมเหมือนสัตว์ป่า เสียงกระซิบหวานเย็นดังสะท้อนในอากาศ พวกเจ้าทั้งหมดจะเป็นของข้า เด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งในกลุ่มยกมือไหว้ด้วยมือสั่นระริก ดวงตาเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัวสุดขีด แต่ไม่มีเสียงใดลอดออกจากปากของเขา มีเพียงเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากริมฝีปากที่อ้ากว้าง ร่างของเขาทรุดลงทันทีดวงตาเบิกโพลงตาไม่หลับ เพื่อนคนอื่นๆกรีดร้องวิ่งหนี แต่ไม่ทัน เงาร่างโปร่งแสงจำนวนมากพุ่งผ่านหมอกหนาทึบเข้าจับพวกเขาไว้ มือเย็นเฉียบพลันรอบแขนขาและลำคอ เสียงกรีดร้องขาดห้วงดังก้องทั่วทั้งป่า นวลจันทร์เดินช้าๆเข้ามาใกล้กลุ่มเพื่อนที่เหลือ กลิ่นหอมเน่าเปื่อยทวีความรุนแรงขึ้น ใบหน้าของเธอสวยงามราวนางในวรรณคดี แต่ในแววตา มีเพียงความเกลียดชัง และความหิวกระหายที่ไม่มีวันสิ้นสุด มือขาวซีดของเธอยื่นออกไป แต่หน้าผากของเหยื่อคนถัดไปเบา ฮ่าฮะ เพียงสัมผัสเดียว ร่างของเหยื่อก็ทรุดลงกับพื้นเหมือนตุ๊กตาที่ขาดเชือก แสงจันทร์เหนือยอดไม้เริ่มสั่นไหว ราวกับฟ้าดินเองยังหวาดกลัวการกลับมาของเธอ ในวินาทีนั้น เสียงกระดิ่งเบาๆดังขึ้นจากความมืด เป็นเสียงที่นวลจันทร์ชะงักฟัง เสียงนั้นขาดเป็นห่วงแต่ทรงพลัง เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามา บางสิ่งที่อาจหยุดยั้งเธอได้ หรือไม่ก็ถูกกลืนหายไปตลอดกาล เสียงกระดิ่งนั้น ดังกังวานขึ้นเรื่อย ฮ่าฮะก้องสะท้อนทั่วทั้งป่าเหมือนคาถาปลุกสิ่งโบราณ นวลจันทร์หันขวับ ดวงตาที่แดงฉานฉายแววตื่นตระหนกชั่วขณะ ร่างบางในชุดขาวสะอาดค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด หญิงชราผมขาวโพลง ถือกระดิ่งทองเหลืองเล็กๆในมือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งถือมวลสายสิญจน์ที่เปล่งแสงจาง ฮ่าฮะ ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ แม้บรรยากาศรอบตัวจะหนาวเย็นจนอากาศเกือบหยุดนิ่ง เพื่อนคนสุดท้ายที่ยังเหลือรอดกระพริบตาที ฮ่าฮะ มือกำแน่นกับอกเหมือนจะหลุดเป็นชิ้น ฮ่าฮะ หญิงชรากระทืบเท้าเบาๆหนึ่งครั้ง เสียงกระดิ่งระเบิดเป็นคลื่นความถี่สูง เงาดำที่ล้อมรอบเริ่มดิ้นทุรนทุราย บางตนส่งเสียงหวีดร้องอย่างเจ็บปวดจนหูแทบแตก นวลจันทร์กรีดร้องเสียงสูง ผิวหนังของเธอเริ่มแตกร้าว เลือดสีดำสนิทไหลซึมออกมาตามรอยแตกนั้น เธอพุ่งเข้าหาหญิงชราด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ แต่สายสิญจน์ในมือของหญิงชราขยายตัวออก กลายเป็นกรงแสงสีขาวล้อมรอบร่างนวลจันทร์ไว้ นวลจันทร์ดิ้นรน เล็บยาวของเธอกรีดลงบนกำแพงแสงจนเกิดเสียงเสียดแทงโสตประสาท หญิงชราหลับตา ริมฝีปากขยับเบาๆไร้ถ้อยคำโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ อากาศหนาวเย็นจัดยิ่งขึ้น ทุกเสียงรอบตัวเงียบงันเหมือนโลกหยุดหมุน พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือนเบา ฮ่าฮะ แม้แต่หมอกหนาทึบยังถูกกดให้แนบกับพื้น นวลจันทร์ส่งเสียงร้องครั้งสุดท้าย ร่างของเธอสลายเป็นเศษละอองดำที่หมุนวนขึ้นสู่ท้องฟ้า กลิ่นหอมเน่าเปื่อยจางหายไปทีละน้อย หญิงชราลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮะ กระดิ่งในมือเธอแตกออกเป็นเสียง ฮ่าฮะ สายสิญจน์ม้วนตัวกลับสู่สภาพเดิมอย่างแผ่วเบา ลมเย็นพัดผ่านป่าเบา ฮ่าฮะ เหมือนทุกสิ่งเพิ่งตื่นขึ้นจากฝันร้าย เพื่อนคนสุดท้ายทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลพรากเต็มใบหน้า เขาเงยหน้ามองหญิงชรา ต้องการเอ่ยขอบคุณ แต่เสียงจากลำคอแหบแห้งจนเปล่งเสียงไม่ได้ หญิงชรายิ้มเศร้า ฮ่าฮะ สายตาเธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา เหมือนจะเตือนบางสิ่ง ก่อนจะหันหลัง เดินหายลับเข้าไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และความรู้สึกหนาวเหน็บที่ไม่มีวันลบเลือน ทว่า ขณะที่ชายหนุ่มพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงเพื่อจะลุกขึ้น ปลายเท้าของเขาก็สัมผัสกับบางสิ่งที่เย็นเฉียบและลื่นไถล เขาก้มลงมอง เศษผ้าขาวเก่าๆชิ้นหนึ่ง เปื้อนคราบเลือดสีดำสนิทจนเกือบแห้งกรัง ลมหายใจของเขาขาดห่วง ความหวาดกลัวพุ่งพล่านไปทั่วร่างจนแขนขาอ่อนแรง ในพริบตานั้นเอง ลมหนาวที่เคยเบาบางกลับหมุนวนรุนแรงขึ้น พัดเศษผ้านั้นลอยสูง ก่อนจะปลิวม้วนกลับมาหาเขา พันรัดรอบข้อมือแน่นหนาราวกับมีชีวิต ชายหนุ่มดิ้นสุดแรง แต่ไม่อาจแกะผ้าเก่าๆนั้นออกได้เลย เสียงหัวเราะเบาๆดังสะท้อนจากความมืดมิดรอบตัว มันคือเสียงหัวเราะของนวลจันทร์ แผ่วเบา แหบพร่า แต่มากพอจะทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เขากระเสือกกระสนถอยหลังอย่างไร้ทิศทาง แต่ทุกครั้งที่ขยับ เศษผ้านั้นก็ยิ่งรัดแน่น บาดเนื้อจนเลือดซึมทะลุออกมา แล้ว เบื้องหน้าเขา ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ที่เริ่มสั่นไหวผิดธรรมชาติ ร่างโปร่งบางในชุดขาวที่เคยสลายไปแล้วกำลังค่อยๆก่อรูปขึ้นใหม่ เส้นผมดำสนิทยาวสยายถึงพื้น ดวงตาสีดำทึบไร้แววสะท้อนแสงจันทร์สีเลือด ใบหน้าของนวลจันทร์ไร้ซึ่งอารมณ์ ริมฝีปากที่เคยอ่อนหวานยกยิ้มบางเบา เผยให้เห็นเขี้ยวเรียวยาวที่โผล่พ้นออกมาอย่างเย็นชา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูของเขา แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น อย่าคิดว่าเจ้าจะหนีพ้น ร่างของชายหนุ่มแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห่วง เขารู้ดี ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ไป เขาไม่มีวันได้ออกจากป่าแห่งนี้อีก และนวลจันทร์ ก็จะไม่ปล่อยให้เขาอยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เสียงลมกรีดร้องผ่านใบหญ้าและกิ่งไม้ ต้นตะเคียนเก่าโอนเอ็นไปมา เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ชายหนุ่มพยายามขยับตัว แต่ทุกแรงต้านไร้ประโยชน์ เศษผ้าขาวพันรอบแขนและขาเขาแน่นยิ่งขึ้น ลากเขาเข้าหาต้นไม้ใหญ่อย่างช้า ฮ่าฮะ กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นเลือดขาวโชยขึ้นมาแรงขึ้นทุกวินาที หัวใจของเขาเต้นโครมคราม เสียงดังจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก ภาพตรงหน้าค่อยๆ บิดเบือน พื้นดินที่ควรจะแน่นแข็ง กลับยวบยาบราวกับโคลนดูด มือเล็กเรียวเย็นเฉียบโผล่พ้นจากดินชื้น ฮ่าฮะ คว้าเข้าที่ข้อเท้าของเขาอย่างแม่นยำ เสียงหัวเราะของนวลจันทร์ดังก้องในอากาศ คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดียว แต่เหมือนมีหลายสิบหลายร้อยเสียงซ้อนกัน เสียงร้องไห้ เสียงกรีดร้อง เสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว ล้วนดังขึ้นพร้อมกัน ชายหนุ่มจ้องมองไปยังต้นตะเคียน และในชั่วพริบตานั้น เขาเห็นเงาร่างหลายร่าง หญิงสาวในชุดไทยโบราณ ร่างเปื้อนเลือด ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมาน แต่ละคนล้วนจ้องตรงมาที่เขา สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและอาฆาต ร่างเหล่านั้นค่อยๆก้าวออกจากเงามืด รายล้อมเขาไว้ทุกทิศทาง หนีไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ปลายเล็บยาวแหลมเฉือนผิวหนังเขาเป็นทางยาว เลือดอุ่นๆไหลซึมออกมาจากบาดแผลนับไม่ถ้วน เสียงกระซิบเย็นย้ายเยือกดังชิดหูอีกครั้ง เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเจ้าเอง วินาทีสุดท้ายก่อนที่สติจะหลุดลอย เขาเห็นใบหน้าของนวลจันทร์ ยิ้มหวานอย่างอ่อนโยน ก่อนที่ความมืดจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง และทิ้งไว้เพียงเสียงครวญครางเบาๆท่ามกลางสายลมหนาวเหน็บ แน่นอนมาต่อจากตรงที่ และทิ้งไว้เพียงเสียงครวญครางเบาๆท่ามกลางสายลมหนาวเหน็บเลยนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเดินผ่านบริเวณต้นตะเคียน พบเพียงรอยเท้าเลอะโคลนวงเวียนเป็นวงกว้าง และเศษผ้าขาวขาดรุ่งริ่ง ไร้วี่แววของชายหนุ่มคนนั้นอย่างสิ้นเชิง บรรยากาศรอบต้นไม้ยังคงเย็นเฉียบผิดธรรมชาติ เหมือนกับว่าแม้แต่แสงแดดยามเช้า ยังไม่กล้าแตะต้องพื้นที่ต้องสาปแห่งนี้ แม่เฒ่าคนหนึ่ง ยืนมองต้นตะเคียนอย่างเงียบงัน ดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยความรู้ ก่อนจะพึมพำเบาๆ ว่า นวลจันทร์ได้สิ่งที่เธอรอคอยแล้ว เสียงลมพัดผ่าน ใบตะเคียนไหวสั่นส่งเสียงกรอบแกรบ คล้ายเสียงหัวเราะแผ่วเบาเจืออยู่ในสายลม นับแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ต้นตะเคียนต้นนั้นอีกเลย ตำนานของนวลจันทร์ กลายเป็นเรื่องเล่าขาน เกี่ยวกับหญิงสาวผู้โหยหาความรักจนยอมแม้กระทั่งกลายเป็นวิญญาณพยาบาท และผู้ที่หลงลืมคำสาบานต่อหน้าเธอ ยอมไม่มีทางหลีกหนีชะตากรรมอันโหดร้ายไปได้ แต่ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อสายฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก เสียงกรีดร้องปริศนาดังแทรกขึ้นมาจากป่า ตามมาด้วยกลิ่นหอมเย็นของดอกไม้ป่า ที่ผิดแปลกจนสั่นสะท้านสัญชาตญาณของทุกชีวิต ในความมืด แสงสลัวสลัวจากเปลวไฟของโคมเก่าย้อนยุค ลอยละล่องออกมาจากใต้ต้นตะเคียน และใต้แสงเรืองรองนั้น เงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยสีขาว ยืนนิ่ง เส้นผมยาวสยายเปียกปอนแนบไปกับร่าง ริมฝีปากบางแย้มยิ้มอันเย็นชา และดวงตาว่างเปล่าที่ไร้แม้แต่ประกายชีวิต นวลจันทร์ ยังคงยืนรอใครบางคนที่สัญญากับเธอ แต่ไม่เคยกลับมา และทุกคืนที่สายฝนหล่นจากฟ้า เสียงกรีดร้องปริศนาก็จะดังก้องขึ้นอีกครั้ง เตือนให้ผู้ที่หลงลืม รู้ว่า ความรักที่แปดเปื้อนคำลวง ไม่มีวันหลุดพ้นจากคำสาปแช่งนิรันดร์ นวลจันทร์ ยืนแนบนิ่งกับลำต้นตะเคียนใหญ่ เส้นผมดำสนิทเปียกปอนแนบลำตัว หยดน้ำฝนกลายเป็นม่านบางที่พร่าพรางภาพของเธอ เสียงสายลมแผ่วเบาพัดผ่าน พาเอากลิ่นหอมเย็นของดอกไม้ป่าจางหายไปในอากาศ ใต้ผิวดินชื้นแฉะ รากไม้เลื้อยพันรัดเศษซากบางอย่าง ที่ไม่มีใครกล้ามองให้ชัด มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา ลอยมาตามสายลม เจ้าจะไม่รอดพ้น เจ้าจะไม่ลืมข้า และทุกคืนที่ฝนตก ทุกคืนที่แสงจันทร์อับแสง ตะเคียนต้นนั้น จะเผยร่างของหญิงสาวอีกครั้ง รอคอยผู้สัญญา ที่ไม่มีวันหวนกลับมา นิ่งเงียบ เย็นเยียบ และไม่มีจุดสิ้นสุด